การจัดสถานที่บรรยากาศให้ชวนมีอารมณ์ ควรจะจัดสถานที่นะคะ บรรยากาศให้มีความเป็นส่วนตัว แสงสีเสียงกลิ่น อันนี้มันเป็นการกระตุ้นจุดสัมผัสที่ดีมากๆค่ะ บางคนชอบแสงสลัว บางคนชอบความมืด หรือบางคนชอบความสว่าง อันนี้ก็ต้องพูดคุยกันดูนะคะ ระหว่างคู่รัก กลิ่นชอบกลิ่นแบบไหน ได้กลิ่นแบบนี้แล้วสร้างอารมณ์ไหม โดยเฉพาะกลิ่นของคุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้หญิงอย่าลืมข้อนี้นะคะ กลิ่นของน้องสาวอันนี้สำคัญมากนะคะ อย่าลืมดูแลกลิ่นของน้องสาวของตัวเองด้วย คุณผู้ชายหลายๆคนนะคะ ทักเข้ามาปรึกษา แฟนกลิ่นไม่ดีเลยครับ แต่ผมก็ไม่กล้าพูดตรงๆ กลัวเธอจะไม่มั่นใจ กลัวเธอจะเสียใจ เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงทุกคนคะ อย่าไปโทษแต่ว่าเขาเนี่ยไม่มีอารมณ์น้องชายปลุกไม่ตื่น ดูแลตัวเองด้วยค่ะ กลับมาดูกลิ่นของเราด้วยนะคะ ว่ากลิ่นของเรามันชวนไหม มันน่าพิสมัยหรือเปล่า ถ้ากลิ่นมีปัญหาต้องแก้ด้วยนะคะ คุณผู้หญิง